ถ้าทำผิดพลาดนี่เกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือแค่เรื่องเงินทองใช่ไหมเงินไม่ครบใช่ไหม เงินขาดตกหล่นเสียหายสองนะครับ หลักเกณฑ์ วิธีปฏิบัติ นะเงื่อนไขต่างๆนะอยากให้พวกเรารับไป น่าเสียใจ นะครับนะไม่มีใครอยากให้เกิดแน่นอนผมเข้าใจดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องซะ อันนั้นเราไม่ว่า แต่ถ้าผิดพลาดนะด้วยความบกพร่อง ในสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวัง แต่ไม่ทำเราก็ ช่วยกันนะทำงานด้วยกัน นะแก้ปัญหาด้วยกัน นะเมื่อกี้ท่านขนส่งยืนยันแล้วนะไม่ต้องไปขอไฟแนนซ์ชื่อ
ค่ะอ่าแล้วก็ อ่าทีม อ่าพี่ๆทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพี่ๆที่ส้มอะค่ะ เข้าไป
ร่วมกันนิดนึงนะครับ
ใช่ น้องถ่ายวิดีโอ
ร่วมแรงร่วมใจกันครับผม ครับ
ได้ว่าเด็กผมเนี่ยขึ้นรถของท่านแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยากครับไม่ได้ยากถ้าท่านมาขอนะครับ ที่ผ่านมาที่ที่ขอมา
ผมติดใจนะ ติดใจว่า ทำไมต้อง เผยทั้งหมดเลยนะหมายถึง
รอบใช่ไหมครับ ใช่ครับ เพราะว่าปกติแล้วการขออนุญาต รถ ตรวจสอบรถนี่ประจำปีหนึ่งครั้ง
อำนวยความสะดวกให้ยังไงได้บ้างไหมอะไรเงี้ยนะคือทั้งหลายทั้งปวงมันมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันไปหมดนะเพราะนั้นก็ การพูดคุยไม่ได้จบแค่วันนี้ ปัญหาที่รับ
ผมไปทำมาหมด ก็เหลืออยู่อย่างเดียวนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือ หนังสือ อนุญาต ปกติแล้ว
เออมันไม่เหมาะสมนะเลี้ยวตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้มัน มีรถมาจอดกีดขวางประจำได้นะครับ มาแนะนำได้นะครับ ครับ ก็วันนี้จริงๆแล้วก็คือ เวลามันเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาต พบปะกับทุก
กับเด็กๆนะเพราะฉะนั้นความผิดพลาดของเราเนี่ยมันเกิดผลเสีย ผลกระทบมาก สิ่งที่ผิดเรียนรู้สิ่งที่ผิดไป แต่กับพวกเราทุกคน รถตู้รับส่งนักเรียนถ้าผิดพลาดเกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อทางผู้บริหารรับรายงานแล้วนะโดยตรงท่านก็ต้องรายงานท่านผอ.เขตด้วยนะคะ
ผู้ขับขี่ที่เป็นตัวเองเป็นฝ่ายประมาทเนี่ย จะเบิกค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลไม่ได้ จะเบิกได้เฉพาะผู้โดยสาร
อีกอันหนึ่ง
สถิติอุบัติเหตุของ ประเทศไทยนะครับ เฉลี่ยแล้วประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุวันหนึ่งประมาณ สี่สิบกว่าจนถึงปัจจุบันนะครับณเวลานี้วันนี้มีผู้เสียชีวิตจากรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็แล้วแต่ครับนั้นปกติแล้ว จังหวัดน่านอุบัติเหตุจะเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ เหตุต่อวันนะครับแต่ว่าเนื่องจากเวลาเนี่ยกำชับผมก็เลยจะขออนุญาตนำหลักสำคัญมาแนะนำผู้ประกอบการไว้ แต่ อย่างน้อยครับ เราต่อประกันภัยพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยรถเพื่อป้องกัน ให้มีความคุ้มครองให้กับ คนที่อยู่เพราะฉะนั้น ก็เลยอยากจะ ขอแนะนำทุกท่านว่า เอาไว้ด้วย แล้วผมเป็นฝ่ายถูก ผมเป็นฝ่ายถูกประกันของรถคู่กรณีจะต้องมารับบาลตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ ผมยกตัวอย่างต่อ
นะครับท่านนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับรุ่นแรกในการจัดรุ่นที่สองก็จัดที่ปัวครับ วันนี้เราเรียนในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับของโครงการอีกสักภาพหนึ่งเนาะก่อนกลับนะครับยังไงเดี๋ยว ทีมงาน ปาไปเที่ยวเลยครับขอเรียนเชิญทาง
ข้อมูลที่สมบูรณ์ก็จะสามารถที่จะติดตามหากเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดฉุกเฉิน
ได้ครับ ยินดีครับยินดีมากเลยครับครับครับสวัสดีครับ